ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้วยยอด และนายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอด ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลห้วยยอดชั้นหนึ่ง สามารถขอรับใบสมัครได้ที่สำนักปลัดเทศบาลตำบลห้วยยอดชั้นสอง ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลห้วยยอด โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง
ละไว้ให้ขึ้นใจพกบัตรประชาชนไปเข้าคูหากาผู้แทน